ฉากสามสาวซาลอน
ยี่ห้อนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะสระแล้วดีผมนุ่มลื่นเลยนะคะแต่จะว่าไปผมน้องก็ดูดีอยู่แล้วนะคะเนี่ยอ่าลุกๆค่ะ
วันแต่งงานของเราเนี่ย
ขอบคุณนะคะไม่ต้องใดนะคะไม่อยากให้ผมโดนความร้อนผมเสียค่ะ
ค่ะ อ๋อเอ่อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่คิดแค่ห้าสิบบาทละกัน
อ๋อนี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะเตรียมมาพอดีเลย ขอบคุณค่ะ
นี่อีกคำล่า
จ๋า
อย่าอมเอามานี่
อะไรเจ๊แค่ห้าสิบบาท
นั่นแหละต้องเข้าเก๊ะก่อนมานี่เอามานี่เลยไม่เห็นไม่ได้เลยนะเนี่ย
อืม
มันจะรักผมอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยฮะแทนที่จะได้สักร้อยหนึ่งดูได้ห้าสิบบาทแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเงิน
ใช่แล้วอีกอย่างนะคนระดับเจ๊เนี่ยจะมาแคร์อะไรกับเงินแค่ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เจ๊แคร์นะ
เจ๊
ยี่สิบเจ๊ยังทวงเลย
น่าเกลียดระดับเจ๊ต้องงานช้างต้องเป็นงานแบบระดับอ้ายเลยที่ไม่ต้องแค่สระใดอย่างเงี้ย
ตายแล้วปากเธอดีมากเลยนะแป๊วนี่งานช้างหมายถึงว่าฉันต้องไปทำแบบคนใหญ่ๆโตๆใช่ไหม
บ้าก็สระก่อนนี่จ้า
หันหน้ามาให้ถีบสิ
เจ๊อะไรอยากกระสี
นี่ก็สนุกสนานกันเราอยู่กันแค่สามคนเนี่ยอืม
เนอะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ คนไหนเจ๊น้อยโหน่งอะคะ
ตายดูตาไม่ถึง
อ่า
ใครล่ะดูลักษณะและใครน่าจะเป็นเจ้าของร้าน ลองดูสิคะลองทายสิเอ่ย
คนนี้ดูดีมีชาติตระกูลนะคะ นี่นี่ลูกจ้างใช่ไหมคะ
เล่นมุกกับเจ๊
เฮ้ยขอโทษค่ะเจ๊
ฉันนี่แหละเจ๊น้อยนอง
โอ้ขอโทษนะคะเจ๊น้อยโหน่ง
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ค่ะ คือว่าวันนี้มีธุระอะค่ะ
เรื่องอะไรคะ
อยากให้เจ๊น้อยโหน่งแต่งหน้าให้วันแต่งงานนะคะ
จะแต่งงานจะโดนแล้ว
ไม่
เจ๊รู้ใจมาก
ไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่าประเด็นคือเนี่ยงานช้างมาแล้วไงเจ๊
เห็นบอกแล้วกันนึกแล้ว
นี่แล้วน้องจะแต่งงานวันไหนคะลูก
พรุ่งนี้ค่ะ
อุ้ยพรุ่งนี้
อุ้ยแต่ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีกระชั้นชิดไปนิดนึงค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องแต่งแล้วค่ะเจ๊ยังไงเนี่ยเพื่อนๆบอกเอ่อน้องออยมานะคะว่าเจ๊เนี่ยสุดยอดอันดับหนึ่งเลยละค่ะ
ตาย อืม แต่เจ๊บอกซะก่อนนะไม่รู้เจ๊จะว่างหรือเปล่านะ
นี่จริงเหรอคะงั้นก็ไปก่อนนะคะ
อืม เอ้ยเดี๋ยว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  ตายแล้วพอดีเจ๊ติดงานทำผมให้ Mamee เรื่องเออหนังเรื่องลองของเจ๊ไปดูแลตลอดเลย
โอ้ยเหรอคะ
นี่นะคะ
ถ้าอย่างนั้น
เจ๊กับ Mamee นี่ซีกันเลยแต่ไม่เป็นไรทิ้ง
เหรอคะ
Mamee ไปก่อนอ่ะเอาหมี่ซั่วก่อน
อุ้ยขอบคุณมากนะคะเจ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นก็ออยขอนัดเวลาเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะสักกี่โมงดี
ก็ดี
พรุ่งนี้นะคะก็ตอนตีสามแล้วกันค่ะ
คะ
ตีสามตายใครจะตื่น
โอ้ ย
ผัวยังไม่ออกทำงานเลย
เอางี้แล้วกันนะคะเจ๊เอ่อไฮโซอย่างเรา
เอ้ยตาย
ทุ่มให้สุดตัวเลยค่ะห้าหมื่นแต่ว่าต้องกลับกันนะคะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกลับเป็น
หมื่นห้า
หมื่นห้า
เจ๊ตื่นเที่ยงคืนได้นะ
แต่แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ แล้วก็สำหรับทิปของลูกน้องสองคนเนี่ย
ค่ะ
พันห้าค่ะ
พนักกลับกลับไป
ไม่ต้องไม่ต้องกลับค่ะเป็นลูกน้องไม่ต้องกลับค่ะ
เอาตรงๆเลย
ค่ะตรงๆเลยค่ะ
นี่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยแน่สิคะเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ
อย่าหลอกให้เธอดีใจนะ
โอ้ยเจ๊เชื่อได้เลยค่ะนี่นะคะออยฝากชุดไว้ที่นี่เลยแล้วกันนะคะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วการันตีไว้เลยนะเนี่ย
รับรองค่ะ รับรองค่ะว่าออยต้องมาแต่งที่นี่แน่นอนค่ะ
ขอบคุณน้องออย
ขอบคุณมากนะแต่ต้องสัญญากับน้องออยก่อนนะคะว่า
ยังไงคะ
จะทำให้น้องออยสวยเด้ง
น้องออยจะสวยที่สุดในงานนี้ จริงๆเจ๊จะทำให้
รับรองค่ะ
โดดแน่เลยใช่ไหมคะวันแต่ง
น้องออยต้องโดน โดนสินะโดน
โดน
ว้าวระวังตาเหลือกนะลูกนะ
ค่ะถ้าอย่างนั้น
เจ้าบ่าวดุเนี่ยตาเหลือกเลยลูกนะ
อ๋อเหรอคะ
เราต้องข่มผัวให้ได้
จริงไหมคะ
จริงลูก
เจ๊เจ๊มีวิธีไหมคะ
เออเวลาเจ้าบ่าวดุเนี่ยทำตาเหลือกเขาไว้
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละเดี๋ยวเจ้าบ่าวจะกลัว เรียบร้อยเลยเจ๊ตื่นตีหนึ่งเลย
ตื่นเต้นจังเลยแล้วเดี๋ยวเรามา
ตีหนึ่งนะคะ
standby รอนะคะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเจอกันพรุ่งนี้ตีหนึ่งนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณออ
โชคดีนะ
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดี
ค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีนะ
เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอุ้ยตายแล้วลูกค้าดีอย่างนี้ระวังค่ะระวัง อุ้ยตายแล้ว
เลิศมากเลยอะ งาน
นี่
อุ้ยงานหลักหมื่นอะ
งานช้างเลยคราวนี้ช้างของจริง
โอ้เลิศมาก
นี่
เจ๊
เลยอะ
ต้องหลายหัวนะเนี่ยกว่าจะได้หมื่นห้าเนี่ยนี่
ค่ะ
เราต้องตื่นตีสอง
อืม
ไม่เอาเจ๊
พอเขานัดตีสาม
ไม่
อุ้ยแล้วเราก็เหลือเวลานอนกี่ชั่วโมงเองเนี่ย
เจ๊ รู้เปล่าว่าเจ๊น้อยโหน่งอ่ะขี้เซาจะตายคำเล่าว่าเจ๊ไม่ตื่นแน่นอน
ใช่
วันนี้เจ๊จะไม่นอน เจ๊จะเลี้ยงฉลอง เราสามคนมาจัดปาร์ตี้กัน
เจ๊
เฮ้ย
เต็มที่กินให้เต็มที่
เฮ้ยแซ่บ
นี่เจ๊เต็มที่ เออ มองไปมองมาเราสองคนสวยนะ
มันยังเด็ก น่ารักเด็กน่ารักเลย อ่า
ไม่มีปัญหา
เอ๋
ใจเอ๋บ้าอะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
หวัดดี มีอะไร
เออ
เอออะไร
ออยค่ะ
ออยออยไหนอะ
ลิศกับออยมั้งคะ
ตลกยังหรือกัดคอนี่
ออยเองค่ะจำไม่ได้เหรอคะ
ออยออยไหน
ออยที่มาติดต่อไว้ตอนหัวค่ำว่าจะมาเอ่อมาแต่งหน้าเจ้าสาวอะค่ะ
แต่งหน้าแล้วไม่มีปัญหา นั่ง
อ่ะลุกลุกลุกนั่งนั่งนั่ง
นั่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะคะ
เรานั่งนี้
จะจะไหวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ระดับเจ๊ไหวไหวตลอดนั่ง
ไหวนะคะ
เรานั่งนี้
โอเคค่ะนั่งเลยนะคะ
อืม นั่งเลย อ้าวเดี๋ยวเจ๊จัดการให้
ค่ะ
อือหือ เอ้าทำหัวดีๆ เฮ้เต็มเลย
ดีไหมเจ๊
ไหลเหรอคะ
ชุดถูกต้องไอ้นี่ลองบอกเจ๊ด้วยว่าจะเอาทรงอะไรเนี่ยจะเอา skinhead mohawk
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ลานบินเจ๊ทำได้
ไม่ใช่ค่ะเจ๊ทรงเจ้าสาวอะค่ะ
เจ้าสาวเหรอ
ค่ะ
เจ้าสาวนะ
ค่ะ
หัวเหม็นนะเราเนี่ย
สาวมาแล้วนะคะเจ๊
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเจ๊จัดการให้ เอ้ยคำละ
ค่ะ
เสียบปลั๊กให้เจ๊ดิ
ปลั๊กใดเหรอ
ปลั๊กเสียบปลั๊กปลั๊กสามตา
นี่เจ๊
ถูกต้อง
ปลั๊กสามตา
ปลั๊กมีสามตา
คำล่ามีสองตา
มองหน้าเจ๊มา มึงตลกอะไรกับเจ๊เนี่ย
ไหวกันหรือเปล่าคะเนี่ย
เจ๊ไหวร้านเจ๊ไม่ไหวเจ๊จะเปิดทำไมอะร้านอะเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลยเดี๋ยวเจ๊หยิบไดแป๊บ เดี๋ยว
แตกแล้วคะเนี่ย
โอ้ยนั่นอ้วก
เหม็นมากทนไม่ไหวแล้วนะคะไอ้เจ๊ อยู่ไม่ไหวแล้วค่ะ
เหรอ
เจอแบบไม่เคยเจอมาก่อนไปแต่งหน้าที่อื่นดีกว่าร้านนี้ไม่ไหวจริง
ๆคิดถึงเจ๊แล้วก็มาหาเจ๊
ไม่
เจ๊ ทำไมเจ๊ทำแบบเนี้ย โหแล้วเล่นค่าอาหารเนี่ยล่ะ
อ๋อแล้วแล้วพวกเราก็ไม่มีผมไม่ทำผมใครแล้ว
เออแล้วใครจะเป็นเจ้าสาวแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีเจ้าสาว วันนี้ต้องมีเจ้าสาว มานี่ นั่ง
เขาล่าเหรอ
คำล่า
โอ้ยเขินเจ๊
อย่าเขินเจ๊
คำล่าเป็นเจ้าสาวเหรอเจ๊
คำล่าเช้านี้จะมีเจ้าสาวก็คือคำล่า
เหรอ
นั่ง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 
แต่ถ้า
เดี๋ยวจัดการทำผมให้เจ้าสาวให้เรียบร้อย
แล้วมีเจ้าสาวแล้วใครจะเป็นเจ้าบ่าวไอ้คำล่าล่ะเจ๊
เอาละ
จริงด้วยเจ๊ ใครอะเจ๊
เดี๋ยวแป๊บไปซื้อหนมเพิ่มนะ
เฮ้ยไปไหนกัน
ฮัลโหล
เฮ้ยมันฝักบัว ล่าจะไปไหน